มาครับผม ได้เวลาแล้วครับผมได้เวลาแล้วครับผมเอาป้ามื้อนี้หว่านแหบ้าน หนองกระวันครับผมหนองบ้านกระวันตำบลบ้านไทรครับผมอำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ครับผม นี่ครับลงแล้วครับผมนี่ได้เวลาหว่านแล้วครับ มาเบิ่งครับว่าไผสิได้ ตัวใหญ่ครับ มาลุ้นกันครับผม โอ้ครับผม
ก็ขอ
ได้เวลาแล้วครับเตรียมแล้วครับนี่
ท่านรักษาเวลาได้ดีมาก
<laughs>
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมาก
ใส่เบิ่งก่อน
ดีมากขอขอบคุณ
อ๋อ
เปลี่ยนปลาทุกท่าน
น้ำหลายโพดนะ
แค่เวลาไม่กี่นาทีท่านก็รีบ
ปาดมีแต่ผู้ใดตัวใหญ่ๆเนาะ
ตามปกติตามหมู่บ้าน
ใส่ตา
นัดเวลา 10อันนี้ยัง
ตัวใหญ่บ่ตา
ที่กำหนดประมาณ 9:30 ท่านก็รอไม่ได้
อ๋อรุ่นนี้บ่ อ๋อรุ่นนี้บ่ครับ อ๋อ
ไม่รู้จะทำไงเนาะ จับปลา
ใส่พี่ให้เบิ่งได้พี่
ได้ทุกท่านนะครับ
ปาดโทษแหเดียวเนาะพี่เนาะอู้พี่หว่านแหเดียวคือได้คักแท้ โอ้ยพี่เอ้ยป้าหยังนี่มีแต่ปลานิล
ปลานิ่นปลา
ปลา
กระบอก
กระบอก
ปลาตัวน้อย
โอ้พี่หว่านแหเดียวไหมนานน้ำฟังได้นี่เนาะพี่เนาะสุดยอดครับพี่ครับสุดยอดหลายๆ โอ้ได้บ่โอ้ยลุง ป้าหยังนั่นน่ะ โอ้ยหมานคักโอ้ยลุงโอ้ปลาคอใหญ่ โอ้ยลุงมารถรถรถลนลนลน ลุงลุงมาบ้างนี่ลุงมาครับพดทั้งมาลุง โอ้ยลุง โอ้ลุงมุมลุงมาหลายแหตี เดี๋ยวค่อยเบิ้งแล้วค่อยเบิ้งใหม่นะลุงเนาะ ปลาโทให้เบิ้งแน่ครับพี่ ให้หน้าลุง ให้ได้หลายบ่ให้เบิ้งแน่ปลายังมีปลาคอโอ้ปลาคอกระถึงนะ มีแต่ปูมันหมาเลยครับแหหนึ่งแหหนึ่งนี่โอ้ขึ้นมาอะไรนี่ เมื่อปลาคอครับโอ้มีแต่ปลาคอเลยปลาดิน
ๆไหนบ่เห็น
โอ้ยมีอยู่นั่นน่ะตัวหนึ่งน่ะนั่นลุดลุดลุดโอ้ยที่ได้ดิ เมื่อนี่
นึกว่าทำมันไม่ถูก
ว่าเราบ่เห็น
โอ้ยแหถูกทึกแหหล่นของพี่เนี่ยแหนาน่ะระวังลุดระวังหล่นเด้อ ถูกทึกแหเลยหมานครับ ปลาคอติดมาเสยเลย นี่ครับนี่ผลงานลุงครับนี่โอ้ยลุงใหญ่เบิ้งครับ นี่ครับนี่โอ้ยนี่ ปลาคอใหญ่ครับโอ้นี่ อืด นี่ครับ มักใหญ่เลย โอ้ห่าวเนี่ยนี่ครับห่าวปลาคอใหญ่ สุดยอดครับนี่ ใส่ให้เบิ้งนะครับได้หลายบ่ ลุงเพิ่นวานขึ้นมาบางนึงปลาคอซ้ำนี่นี่ ปลาคอซ้ำแข็งนี่เกือบ2 โล 3 โลไปแล้วเกือบประมาณนั้นแหละ โอ้ปลานิลมีแต่รุ่นนี่เนาะให้ครับให้เบิ่งแน่ครับป้าเอ้ย ให้เบิ่งแน่ ให้เบิ่งพ่อมีแห้งแน่
มันก็เลยแหง
อุ้ยปลาคอบ่นี่ มีแต่ผู้ใดปลาคอใหญ่อู้อุ้ยจับจับจับ จับไปดิจับไปดิ ใส่ปลาคอใหญ่ปื๊ด
ยีบ
2 โลได้บ่นี่
บ่ได้บ่ถึงแล้ว
ประมาณโลกวัวมันใหญ่ได้นี่
โลกัว ง่ายแต่หัว
อ๋อใหญ่แต่หัว
จ้า
มีแต่ผู้ใดปลาคอใหญ่ๆเลยเนาะ ปลาจีนปลาจีนบ่ งอ โอ้โห ปลาหยังปลานิลบ่ครับให้เบิ่งแหน่ มาเบิ่งนะพี่ ลุง สองตัวบ่ โอ้หมาเนาะมาถือบาทละสองสามตัวเลยเนาะครับผม ใส่ให้เบิ่งแหน่ยกให้เบิ่งแหน่ให้ยาย ให้เบิ่งแหน่ โอ้บานเบิ่งทีละเพิ่นได้หลายกว่าเขาตัวนี้
ปลานวลจันทร์
ปลานุนจันใหญ่ยาว โอ้ ได้ของเพิ่นอยู่ตัวละนั่นน่ะมันแพ้น่ะ ว้าโถโอ้ได้อยู่ได้อยู่มัน ป้าหยังปลานิลบ่ ได้หลายแล้วบ่ครับ ครับผมอ๋อครับผมครับ อันนี้ของคุณเด้นี่ครับนี่ได้หลายเท่ นี่นะ ใส่ยกให้เบิ่งนี่พี่ยกให้เบิ่งนี่ ให้ยกให้โชว์ในโซ่นี่ไปหยัง <laughs> ปลานิลบ่โอ้ โอ้ปนกันเนาะครับผมหมานครับครับ ใช่พี่ได้หลายบ่ครับให้เบิ่งแน่ ป้าหยังนี่ มีปลาคอบ่นี่โอ้มีเลย
นี่ปลาอะไรปลาใน
โอ้อ๋อครับผม
ปลานวลจันทร์เหรอ
ครับ ใส่ให้เบิ่งป้าเนี่ยได้หลายบ่ครับ ให้ขอเบิ่งแน่ใส่ให้เบิ่งแน่ ให้โชว์แน่ <laughs> โอ้ครับผมโอ้หมานครับสุดยอด ครับผมครับครับ ป้ายังครับนั่นน่ะ โอ้ป้า ไปซบบ่ ครับผม ตัวใหญ่เนาะตัวใหญ่อยู่ครับ
ลุยโยนมาเด้อ
ใส่ตัวใหญ่บ่ ปลาตัวหมานใหญ่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ใหญ่โพดใหญ่อยู่เนาะ เฮ้ยนี่เด้ได้หลายป่ะ
บัวครับ
เพิ่งมาป่ะครับ
ครับ
อ๋อครับโอ้ได้หลายอยู่ตัวเนี่ยโอ้ปลานิ่นใหญ่ตัวนี้
มาเขาลงไปแล้ว
โอ้ตัวใหญ่อยู่กิโลนึงได้ป่ะ
บ่
ใหญ่เติบเนาะใหญ่เติบอยู่ บ่ได้เลยป่ะ ในป้ายังนี่ให้เบิ่งแน่ โอ้มีตัวหน่อยนะปนกันนั่นแหละตัวหน่อยตัวใหญ่ปนกันเนาะ ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่หมานอยู่เนาะ
มันหลายอะไร200เนาะ
โอ้ โหเดี๋ยวก็ได้ตัวใหญ่ ใส่พี่ได้หลายพอได้อู้เฮเดียวป่ะพี่นี่โอ้เฮเดียวบางหนึ่งนี่ ปลาถั่วปลานิน ดูนี่นะพี่น้องเบิ่งนี่หมานครับสุดยอดเลยพี่นี่
ไปไว้อู้อาอู้อา
ไปครับโอ้ได้เฮือนตัวนี้เฮ้ยได้กัน
อะไรบ้าน ไรกับปาดมวยเหรอ
ใส่ให้เบิ่งนี่ ลุงให้เบิ่งนี่ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่เติบอยู่ ครับผมสุดยอดครับ ใส่พี่ได้พี่ขอเบิ่งนี่ได้ ใส่พี่เบิ่งนี่ได้น่ะ ป้าหยังนั่นน่ะ
ปลา
โอ้ ป้ากระบอกติ ป้ากระบอกเนาะพี่เนาะเออ เอาปลาจีนครับครับ โอ้ทีมงานกำลังมา
บ่าวอีสาน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปลาไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับว้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไหน
ทีมงานกำลังมาจอดข้างในเลย
ไหนปลาครับบ่าวอีสาน มีคนได้ไหม
มีคนใดอยู่บักคอบักกิโล2 โล ครับผมสุดยอดเลยได้หลายอยู่ได้หลายอยู่ ครับ
มาจอดรถก่อนครับ
เอาโซ่ให้เบิ่งหน่อยพี่เอาบางทีเลย โซ่เลยพี่เอาพี่เนี่ยท้ายแล้วพี่เอาเลย เอาเลยพี่เอาเลยพุ่นบอลพุ่นเอาเลย โอ้แตกดีตัวละ วันเฮแตกอยู่สุดยอดครับแตกดีครับ ก็อยู่ ตะตูก็อยู่หันนะครับอยู่หมองเก่าเนี่ยโอ้ ได้บักหอยหลายอยู่นั่นได้ไหมได้ป้าไหม ได้ป้าไหมพี่ได้ป้าไหม อ๋อ อยู่แพร่บ่ได้ดิ อ๋อ ใช่ว่าเด็กปะนิ่นในหลายเห็นเพิ่นบอกว่าเด็กปะนิ่นหลายพ่อใหญ่ให้เบิ่งแหน่ปะนิ่นให้เบิ่งแหน่เบิ่งหยังให้เบิ่งได้ปะ
ยักโตมัน3-4 โตบ่
ตัวใหญ่ให้ว่าตัวใหญ่นะ
ใหญ่เป็นไรดอกครึ่งโลบ่
ให้เบิ่งแหน่ บักเครื่องโลนะ ใส่บักเครื่องโลบัก โอ้คนเดียวนะนี่
ครับ
ใส่ให้เบิ่งแหน่ไกลๆนะเบิ่งนะ
ใหญ่เป็นไรดอก โตนี่
ใส่ อ๋อนี่บ่ใหญ่เติบตัวละ
ครับใหญ่โพด
กิโลได้บ่
พอได้อยู่
ได้จับได้บ่ จับโชว์มึงน่ะ โอ้ตัวนี้ว่าใหญ่ใหญ่เติบอ๋อ ใส่พี่ให้เบิ่งให้เบิ่งได้หลายป่ะ ป้าหยังครับเนี่ยให้เบิ่งแหน่
ปังปังเอากัน
หมานอยู่เนาะ เฮ้ยพี่เว้ยให้เบิ่งแหน่ได้หลายป่ะ โอ้ยโอ้
เราไม่ชื่อ
ไม่หลายกันในป้านะพี่เนาะครับผมป้านายหน่อยเนาะตัวใหญ่อยู่ ได้หลายครับพี่สุดยอดแต่ว่าปดนี่โดนเติบอยู่เนาะ
ก็ลองดูถ่ายกิ่งไม้เป็น
ป้ามาได้กินเมียป่ะ
หมานอยู่เนาะบ่าวนายหมานอยู่เนาะหมานอยู่ มาแต่6 โมงคุณ
ดีดีดี
มาเบิ่งซื่อ
เบิ่งกระทายดู
เออ น้ำ ใส่บ่แห้งเอาขึ้นมาจ้ะ ทาก่อนบ่
จรันน้อยมากจรัน
สู้บ่ บ่ได้ นักหยังนักไม่หรือนักหยัง บ่ สู้บ่ โอ้ นั่นน่ะ เบาหน่อยมาครับ สุดยอดสุดยอด
ไม่ว่าดิ้งวัดไกลนี่
<laughs> เบาหยองลงมามุด เบาหยองลงมา เบาหยองลงมามุด ลงมาลงมา
จะได้บางแห้งในยักษ์ตัวหรอบางแห้ง
บ่เป็นไฟดิ ไฟบ่บ่เฮงไฟบ่ ว่าบ่ถือมันก็บ่ได้ว่าซั่นบ่หยอง <laughs> เอาไหมเอาไหมลองไหมพุ่นไปง้ออยู่ในแพพุ่นบ่าว พุ่นไปง้ออยู่ในแพพุ่นไหม มันเลิกแห้งบ่ มันประมาณอันนี้ยืนมือแห้งอันนี้ โอ้ สองเทื่อเลยนะ โอ้ผู้เด็ดตัวใหญ่ พุ่นถ้าพุ่นเด็ดตัวใหญ่พุ่นถ้าพุ่น พุ่นโอ้ ขาวเต็มแหเลยแหเดียวเอง พุ่นแม่พุ่นแม่อู้ยแหเดียวแม่พุ่นแม่พุ่นแม่ เดี๋ยวจะขึ้นครับแต่ ใส่พี่เบิ้งนี่ครับได้เบิ้งให้เบิ้งนี่ ใส่ป้าหยังป้าหยัง โอ้บานถือดีเนาะแหนี่
ปลา นี่ปลาจีน
ปลาจีนน้อย
ครับ
ถือดีครับ ใส่ลุง ใส่ลุงเบิ้งนี่ ไหนคือกันตัวนี้ ปลาจีนน้อยเนาะโอ้โหโอ้ใหญ่แต่หัวบ่โอ้ก็ตัวใหญ่อยู่คือปลาทูนี่ คือปลาทูเลย ป้าหยังครับเนี่ยป้าหยังนะพี่ ปลาจีนบ่ ไปแล้วบ่ โอ้ได้อีกแล้วบ่ ให้เบิ่งแน่โอ้ให้เบิ่งนี่ครับได้ปลาหยังครับ
ปลา
ปลาคอบ่จักโลนี่ผู้ใหญ่ครับ
จักแล้ว
ขี้อู้ ใหญ่แห้งเนาะ ได้เบิ่งนึงนี่บ่ครับนี่
ได้เมื่อกี้
ปลาโถโอ้ตัวใหญ่ครับ ใหญ่ครับเนาะอู้ ปลาโถ
มันไม่อ้วนนะเนี่ยมันผอม
บ่ ปลาโถใหญ่ใหญ่อยู่ ในหลายเนาะแม่
จ้ะ